ที่นี่นะคะรักท้ายเหมืองนะคะ ก็คือชายหาดทะเลท้ายเหมืองนะคะ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะคะ เอ่อ ครึ้มๆหน่อย ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่วันนี้อากาศร้อนจัด ก็จะมีเต่านะคะ ที่นี่จะเป็นที่ที่มีเต่ามาวางไข่บ่อยๆนะคะ เต่ามะเฟือง เต่าหลายชนิด วางไข่นะคะ เด็กๆไปดูคลื่นอยู่ด้านโน้นนะคะ วันนี้คลื่น ค่อนข้างจะ รู้สึกว่าน่าจะฝนตก เด็กๆก็จะ happy ทุกครั้งที่มาทะเลนะคะเก็บเปลือกหอย วันนี้ค่อนข้างลมแรงนะคะทรายก็จะเป็นเนินอย่างเงี้ยค่ะ อากาศ different today นะ